นี้ผมมาแนะนำนะครับ แปลงปลูกผักนะครับ สำหรับ พี่น้องทุกท่านที่อย่างสมมติว่าอยู่ในเมืองไม่มีพื้นดินเยอะนะครับ มีเป็นพื้นปูนรอบบ้าน สามารถทำวิธีนี้ได้ หรือจะเป็นพื้นหินอย่างของผมอย่างเงี้ย ตรงนี้จริงๆข้างล่างก็เป็นพื้นดินนะครับ แต่ทีเนี้ยมันมีการเทหินนะครับ หนาอยู่ ผมก็เลยไม่ได้เปิดหน้าดินนะครับ ผมก็เลยทำแปลงแบบนี้เพื่อที่จะปลูกผัก เช่นผักสลัด ผักชี ต้นโอต้นหอมอะไรพวกนี้นะครับ ผมจะปลูกผักกาดขาวอะไรพวกนี้นะ ก็คือวิธีการทำอย่างนี้เนี่ย มันได้ผลดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมลองปลูกด้านบนแล้วนะครับ ยกพื้นขึ้นมาวางบนพื้นอย่างเงี้ยครับ เราแค่เกลี่ยให้มันเรียบๆ ท่านใดมีพื้นปูนก็สามารถวางได้เลยนะครับ ไม้อย่างเงี้ยอันนี้ผมแค่ทำเป็นตัวอย่าง เพราะว่าผมไปขอเข้ามานะครับ จากการที่เขาเลื่อยไม้ตามโรงไม้นะครับ เป็นปีกไม้นะครับ เราขอซื้อเขาบางทีเขาก็ไม่เอาเขาก็ให้เรามานะครับ เพราะว่ามันบางมั่งหนามั่งมัน หักมั่งอะไรมั่งเราก็เอามา ค่อยๆทำเอานะครับ แต่ถ้าท่านอยู่ในเมืองบางท่านอยู่ในเมืองนะครับ ไม่มีหาไม้อย่างนี้ไม่ได้ใช้อิฐบล็อกนะครับเนี่ยอิฐบล็อกทำเป็นทรงนี้ อันนี้เป็นแนวทางเป็น guideline แล้วกันนะครับ อย่างเงี้ยพอทำขึ้นมามันก็สูงประมาณสัก15เซนถึง20เซน เราก็ปลูกผักได้แล้วเพราะละผักเนี่ยรากเขาไม่ได้ลึกอะไรมากนะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็ผม กว้างอยู่ประมาณ80นะยาวอยู่ประมาณสัก4เมตรกว่าประมาณนี้ครับ4เมตร70ประมาณนี้ครับ ก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เอาดินมาใส่ นะครับ ดินเนี่ยผมจะใช้ดินเป็นผสมแกลบดิน1แกลบ1ส่วนนะครับ แล้วก็ใส่มูลควายเข้าไป แล้วก็เอามาเทนะครับ แล้วเราก็ รดน้ำแล้วก็เตรียมหว่านเมล็ดได้นะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับเพื่อ <coughs> พี่น้องท่านใดอยู่ในเมือง ทาวน์เฮาส์เนี่ยบางทีมันอาจจะมีที่ข้างๆ แต่ถ้ามันเป็นพื้นปูนหมด นะครับ มันไม่เหมาะกับการปลูกต้นไม้พื้นดินเดิมเราก็ทำอย่างนี้ เราผสมดินใหม่เข้าไป พี่น้องก็สามารถปลูกได้เป็นกิจกรรมยามว่างวันหยุดนะครับ ก็ปลูกเอาไว้ทานเพื่อสุขภาพได้นะครับ อย่างเงี้ยผมได้ไม้มาเท่านี้นะครับ แล้วก็อันเล็กนี่ ผมก็ทำแค่นี้ เดี๋ยวพอได้ต่อไปก็ ทำต่อไป เพราะว่าตอนนี้ผมก็เริ่มเต็มหมดแล้ว นะครับ ที่สวนผมนะครับ ได้ไม้มาก็ทำนะครับ ได้ไม้มาก็ทำ ปลูกผักไปเรื่อยๆ นะครับ ก็พื้นที่ก็เริ่มเต็มหมดแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกเลยเนี่ยครับ ไม่มีไม้นะครับ ไม่มีไม้อย่างนี้ก็ใช้อิฐบล็อกนะอิฐบล็อก เรียงเป็นแถวนะครับ ตรงนี้มันเป็นหินนะครับ แต่พอเราใส่ดินเรารดน้ำมากๆเขาก็ชุ่มนะครับ ถ้ารากเขาอาจจะทะลุดินลงไปบ้าง มันก็ ไม่เป็นปัญหานะครับ ไม่เป็นปัญหาพื้นปูนนะครับ เราก็ พี่น้องสามารถเอากระสอบรองก่อนก็ได้นะครับ ถ้ากลัวดินจะไหลออกมีกระสอบหรือสแลนก็ได้ครับ แล้วก็ใส่ดินนะ ผมไม่ต้องใส่นะครับ ก็ อันนี้คือเป็นเทคนิคเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆ ปลูกผักบางท่านไม่มีพื้นที่นะครับ ไม่มีพื้นดินอยากจะปลูกนะครับ ก็ลองทำวิธีนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ เพิ่งทำเสร็จก็มานำเสนอนะครับ เทคนิคนะครับก็คือดินนะครับอย่าลืมนะครับ ดินเราต้องถ้าจะปลูกผักผมแนะนำเรื่องดินด้วยนะ สมแกบนะครับ1 ต่อ 1ส่วนแกบขอเป็นแกบเก่านะครับ แกบหรือมูลไก่แกบก็ได้นะครับ ที่เราหาซื้อได้ถ้าพี่น้องหาซื้อแกบไม่ได้ ถ้ามีขุยมะพร้าวก็ซื้อขุยมะพร้าวมาผสม1 ต่อ 1ส่วนเหมือนกันนะถ้าไม่มีขุยมะพร้าวหาไม่ได้ไม่ต้องลงทุนก็ใช้ใบไม้แห้ง อย่างผมใช้ใบสักของผมเนี่ยมันจะมีสักผมปลูกอยู่ใบสักแห้งๆผมจะเก็บใส่กระสอบไว้นะครับ แล้วก็เอามาปนมาบด ใช้เหยียบเอาก็ได้นะครับ ให้มันละเอียดแล้วเราก็ผสมดินเทลงไปได้เหมือนกันครับไม่ต้องซื้อประหยัด ครับวันนี้ก็ฝากไอเดียเอาไว้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจมอบของขวัญสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ